มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พิมพ์คำว่า สองสามสาม แอป เลยหยวน ดอท คอม ที่ช่องค้นหา แล้วก็กดค้นหานะ มันจะขึ้นอันแรกเลยนะ ถ้าไม่มั่นใจก็ดูตัวอย่างตามคลิปได้เลย ทำตามตัวอย่างเลยนะ พี่จะไปแบบช้าๆ แล้วมันจะขึ้นมาตามรูปนี้เลย แล้วก็กดโหลดตามลูกศรสีเหลือง มันอาจจะเป็นไฟล์อันตรายนะ น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเว็บจีน แล้วก็กดโหลดต่อไป ทำตามตัวอย่างเลยนะ มีทั้งตัวอย่างเสียงแล้วก็ตัวอย่างรูปภาพคงจะไม่งงกันเนาะ กดรายละเอียดเข้ามาดูนะ เราจะได้เปิดไฟล์ขึ้นมาสะดวก พอกดเสร็จก็คลิกที่ชื่อไฟล์ได้เลย เบราว์เซอร์มันจะต้องไปตั้งค่าด้วยนะ เนี่ยตรงนี้กดตั้งค่าเข้าไป พอกดตั้งค่าเข้าไปแล้วก็ไปเลื่อนให้มันอนุญาตแอปที่ไม่รู้จัก น่าจะเป็นเพราะแอปของจีนนั่นแหละ พอเราเลื่อนอนุญาตเสร็จแล้ว เราก็ไปติดตั้งอีกทีหนึ่ง รอจ้ะ พอทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะ เปิดขึ้นมาค่ะ ทำตามลูกศรเลยนะ กดอนุมัติเรื่อยๆ พี่จะสอนแบบช้าๆนะ ค่อยๆทำ ไม่ยากหรอก มันอาจจะซับซ้อนหน่อยแหละ เพราะว่ามันเป็นแอปของจีน นี่จะเป็นวิธีการใส่ชื่อกับหมายเลขบัตรนะ พี่จะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วก็ไปก๊อปเอาไปใส่กันเอาเอง ในช่องคอมเมนต์นะ พอสมัครแอปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาพิมพ์ชื่อเกมซากุระในช่องค้นหา เป็นภาษาจีนนะ ตามตัวอย่างเลย กดดาวน์โหลดเกมนะ ตัวเกมนะ จะอยู่ในแอป สองสามสาม จะไม่อยู่โชว์เหมือนตัวเกมของเราที่ว่ามันจะโชว์เป็นแอปซากุระตรงหน้าจอมือถือเราเลย มันจะอยู่ในแอป สองสามสาม เวลาจะเล่นเราก็เข้ามาที่ สองสามสาม เข้าใจเนาะ พอเสร็จแล้วก็กดตรงที่โหลดเหมือนเดิมแหละเพื่อเล่นเกม เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ถามพี่ไว้ได้นะ ไม่มีขั้นตอนอะไรแล้วเนี่ยเข้ามาเช็คดูก็จะมีชุดตามที่พี่บอกไว้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย